สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ FC แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร FC แฟนคลับอีหล่าอาอายสกุณาพรที่น่ารักทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ออกมาอัดคลิปอยู่กลางเดิ่น อาจสิมีลมแฮงจักหน่อย ก็สิมีเสียงลมรบกวนค่ะ เป็นที่แน่นอนแล้วเด้อพี่น้อง เห็นโพสต์ย่านุเพิ่นได้โพสต์ว่า เจอกัน น่าสิเอาจริงค่ะ งานนี้เกี่ยวกับการที่มีเพจอวตารไปเว้าเรื่องของบอสนก ว่าบอสนกมีเมีย แอบซุกเมีย ประมาณนั้นเนาะค่ะ ซึ่งมันก็บ่เป็นความจริงเนาะ แล้วบอสนุเพิ่นก็ได้จัดหนักจัดเต็ม โอ้ ยาวเลยนะคะพี่น้อง ตามที่พี่น้องได้เข้าไปเห็นในเพจของย่านุเสียงวิหคนั่นล่ะค่ะ เพิ่นเอาจริงแล้วเด้อพี่น้อง บ่แค่ว่าเรื่องของบอสนกพงศกรเท่านั้นที่เอามาเป็นกระแส ก็ยังมี FC แฟนคลับหลายๆท่านเลยค่ะ บอกย่านุว่า จัดไปเลยค่ะย่านุนะคะ จัดให้น้องโดนนำ เพราะว่ามีคนเข้าไปป่วน เห็นค่ะ เพราะว่ามื้อวานนี้แอดเองก็ได้เข้าไปในไลฟ์สดของน้องดล ธนดลนะคะ แล้วก็ได้ไปเห็น FC ท่านหนึ่ง เข้าใจว่าบ่แม่น FC ของเสียงวิหคแน่นอน แต่เข้าไปป่วนนะคะ เข้าไปกวนน้องดล เว้าหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้อง ไหนสิว่าน้องดลน่ะมีเมียอยู่แล้วแม่นบ่ อยู่นั่นอยู่นี่ ไหนสิบอกว่าเกี่ยวกับย่านุ ว่าน้องดลจั่งซั้นจั่งซี้กับย่านุ แบบนี้ก็มีนะคะ ก็เป็นน่าจัดการคือกันค่ะ อันนี้ก็ได้ เฮาชมศิลปิน ชมด้วยความม่วน ความบันเทิง ชมที่ผลงาน บ่แม่นว่าสิไปป่วน เข้าไปกวนจนกลายเป็นกระแสดราม่าออกมานะคะ ก็มีหลายๆท่านบอกว่าก็ดีคือกัน มีคนมาป่วนแบบนี้ ยิ่งเฮ็ดให้กระแสดังขึ้นมาอีก ว่าซั่นค่ะ ก็แม่นอยู่เนาะพี่น้อง การที่เป็นกระแสมันก็เฮ็ดให้คนรู้จักโด่งดัง แต่ว่าก็ให้เป็นกระแสในด้านดีแหน่ แม่นบ่พี่น้อง บ่แม่นว่าเข้าไปป่วน เข้าไปกวน ไปเว้าให้รำคาญหัวใจแบบนี้ มันบ่แม่นแล้วนะคะ ที่สิเข้าไปป่วนกันให้เป็นเรื่องเป็นราว หรือว่าให้ขุ่นเคืองในหัวใจ ศิลปินเขาทำงานเขาก็อยากมีความสุขใจสบายใจ ในเมื่อเขาไปป่วนจั่งซี้ มันก็บ่น่ารักปานใด แม่นบ่พี่น้อง FC แฟนคลับที่เพิ่นฮักในตัวศิลปิน เพิ่นก็สิมีแต่ความ ยินดี แล้วก็ให้กำลังใจเวลาเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปต่างๆ หรือว่าในไลฟ์ของศิลปินที่กำลังขึ้นไลฟ์กันนะคะ พ่อจ๋านกพงศกร มีเอฟซีหลายๆ ท่านก็บอกว่า ถ้าพ่อจ๋าสิมีเมียอีหลีก็บ่ได้ว่าพ่อจ๋านกพงศกรฮักไผ เอฟซีแฟนคลับก็ฮักนำ อันนี้ก็เป็นส่วนหลายค่ะพี่น้อง แต่ก็มีเอฟซีบางคนเด้พี่น้อง บาดทีนี้มาบอกว่านกพงศกรฮักคนอื่นบ่เอานำ ถ้าฮักคนเก่า โอเค ถ้าไปฮักคนอื่น ถ้าไปเอาคนอื่น สิเลิกติดตาม เอา แบบนี้ก็มีคือกันค่ะพี่น้อง และหมายถึงว่าคนเก่า เอาเว้าถึงคนเก่าว่าเอฟซีแฟนคลับหลายๆ ท่านก็คงสินึกออกเนาะค่ะ ว่าหมายถึงไผ แอดเองก็สิบ่เอาชื่อบุคคลที่สามมาเอ่ยนะคะ แต่ก็เป็นที่รู้ๆ กันค่ะ อันนั้นมันเป็นไปบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง มันเป็นไปไม่ได้ ไม่แค่ 100% แต่มันล้านเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ เป็นหยังคือสิไปจับคู่ให้เพิ่นอยู่ตลอดเวลาจั่งซั้นแม่นบ่ค่ะ อันนั้นมันเป็นอดีตไปแล้ว เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง แต่เอฟซีแฟนคลับที่เพิ่นฝังใจ เพิ่นฮักของเพิ่น เพิ่นก็สิเว้ามาประมาณนั้น ฮักพ่อจ๋านกพงศกร แล้วก็ฮักนางเอกเก่า อันนั้นก็เพิ่นก็บ่ผิดดอกค่ะ บ่ผิด คือความฮักฝังจิตฝังใจของเอฟซีเนาะค่ะเนาะ โดยทั่วไปที่เพิ่นมองอย่างเข้าใจ เพิ่นก็สิบอกว่า พ่อจ๋านกพงศกรรักใครเราก็รักตาม แต่ที่แน่ๆ ก็มันบ่มีหยังเกิดขึ้นดอกพี่น้อง เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นสิมีเมียเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่จั่งซี้เพิ่นก็สบายอกสบายใจของเพิ่นแล้ว อยู่กับงานที่รัก อยู่กับลูกน้องในทีมงาน หรือว่าอยู่กับครอบครัวเสียงวิหค เพิ่นก็มีความสุขแล้ว ขอให้มีงานทำ ขอให้มีคิวงานดีๆ ปังๆ แม่นบ่พี่น้อง อยู่กับอีหล่าอาอายสกุณาพร แค่นี้ก็เป็นความสุขแล้วเนาะ ซึ่งเฮาก็ได้เว้าถึงกันหลายๆ รอบเลยนะคะว่า พ่อจ๋านกพงศกรต้องการแค่นี้ ต้องการมีลูกสาว โดยที่บ่มีเมียก็ได้ อันนี้คือความสุขแล้ว แล้วที่นี่บนเวทีที่งานที่เพิ่นบ่มีกลุ่มปิดเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้เห็นจากหลายๆ ช่องทางที่เพิ่นเอามาลง โอ้ย สมาเป็นตาฮักแท้ พ่อจ๋าเพิ่นอุ้มลูกสาวลงเวทีค่ะพี่น้อง ซอยกันร้องเพลงพร้อม เพลงของป้าอ้อนนะคะ ที่เพิ่นแต่งเนาะ น้องอาอายก็เอามาร้องเนาะ หัวใจนิสัยบ่ดี พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็สิซอยลูกสาวร้อง เบิ่งแล้วเป็นตาฮักตาแพง พ่อลูกคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีหลายท่านน่ะคงสิได้ติดตาม ก็คงสิได้เบิ่งความเป็นตาฮักของพ่อจ๋าลูกจ๋านี่ เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อ เป็นความชื่นอกชื่นใจ แล้วก็มีความสุขทุกเทื่อที่ได้ชม แม่นบ่พี่น้อง เอฟซีแฟนคลับทุกท่านน่ะคงสิได้เห็น เบิ่งไปยิ้มไปยิ้มตามเลยทีเดียวนะคะ กับลูกสาวคนเก่งของพ่อจ๋า ช่วงเปิดตัวแพรวธิดา โอ้ย คนอิหยังเรียนรู้เก่งบ่พี่น้อง สามารถที่สิเต้นตามพวกพี่ๆ หางเครื่องได้แหม เห็นแล้ว โอ้ย คันแม่นเด็กน้อยผู้ลางคนก็บ่เป็นไวปานนั้นเด้พี่น้อง แต่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่บ่หยุดที่สิเรียนรู้ เก่งหลาย เก่งอีหลี กว่าสิเป็นสาวนี่ โอ้ย บ่ต้องห่วงเลยค่ะ รับรองว่าหนึ่งกำลังสำคัญ ณ ทุกมื้อนี้ก็เป็นหนึ่งกำลังสำคัญของเสียงวิหคอยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วต่อไปเก่งทุกอย่าง ก็เป็นอีกกำลังสำคัญหลายๆ หน้าที่ไปเลยทีเดียว ซึ่งพ่อจ๋านกพงศกร ดีหลายพี่น้องที่ได้น้องอ๊ะอายเข้ามาอยู่เป็นลูกสาว แม่นบ่พี่น้อง เป็นความโชคดีอีหลีเด้ คลิปนี้เฮาก็มาเว้าถึงเรื่องราวของพ่อจ๋านกพงศกรที่โดนคนว่ามีเมีย ซุกเมีย สู่กันฟังเนาะค่ะ แล้วก็ย่านุก็เอาจริง ก็รอเบิ่งกันไปค่ะ ว่าเอาจริงขนาดใด เดี๋ยวก็เห็นกันออกมาเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นผู้ใดจั่งใดนะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเตรียมจัดการเรียบร้อยแล้ว รอเบิ่งกันค่ะ ขอขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องเจ๊เกียวสตอรี่ค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ซึ่งทางช่องเจ๊เกียวสตอรี่ก็สิมาอัปเดตข่าวคราวเรื่องราวของทีมงานเสียงวิหค พ่อจ๋าลูกจ๋าสู่พี่สู่น้องฟังกันในโอกาสต่อไปค่ะ ขอให้มีความสุขหลายๆ สวัสดีจ้า